สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้นะครับ พาเพื่อนๆมาทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนี่ครับเพื่อนๆแดงๆแบบนี้นะเอาไว้ใช้กันนะครับ เนื่องจากก่อนหน้านี้นะครับเราเคยทำแล้วไม่ประสบความสำเร็จเนาะวันนี้นะครับเราก็จะมาแก้มือใหม่นะครับ โดยตัดปัจจัยที่เราคิดว่าเป็นความเสี่ยงคือตอนนั้นก็คือปลาร้าสับทรงเครื่องในกระป๋องเนี่ยออกไปนะครับเนาะ ทีนี้นะครับมาดูอุปกรณ์กันครับเพื่อนๆเนาะ แล้วก็จะมีนี่นะครับไข่ดิบนะครับผงชูรสน้ำปลานะครับแล้วก็ปลาร้าอันนี้ปลาร้าเราทำเองนะครับ ไม่ได้มาจากที่อื่นเนาะ ขั้นแรกนะครับ เนื่องจากว่าเรามีน้ำมวลประมาณนี้นะครับ หนึ่งขวดเนี่ยก็ประมาณหนึ่งช้อนนะครับ งั้นก็เราสักไข่สักสี่ฟองนะครับสี่ฟองเนี่ย ก็น่าจะได้เยอะนะครับ นี่นะครับ จริงๆ เขาจะใช้ผงชูรสเยอะนะครับแต่เราก็ใช้ ตามความเหมาะสมของเราแล้วกันเนาะโอ้ไข่แตก ไข่สี่ฟองนะครับ ผงชูรสก็เอาน้ำปลาก่อน น้ำปลาก็สักสองช้อนโต๊ะแล้วกันนะครับ หนึ่งครับ สองครับ ปลาร้าก็ นี่ก็ประมาณสองช้อนโต๊ะนะครับก็ใส่เลยครับ ใส่เลย ปลาร้าดิบเราเนี่ยนะครับเพื่อนๆแล้วก็สุดท้ายคือผงชูรสนะครับ เห็นไหมถ้าอย่างละช้อนโต๊ะสองช้อนโต๊ะขึ้นมาเนี่ยนะครับเราก็จะได้ปริมาตรของ อาหารเพาะเชื้อนะครับที่เยอะประมาณนึงนะครับหนึ่งครับ สองพอนะครับเนาะ สูตรนี่ไม่มีตายตัวนะครับเพื่อนๆเนาะ บางท่านก็ไข่กับผงชูรสอย่างเดียวเขาก็แดงแล้วนะครับ แต่ของเราจะเพิ่มความแดงเพิ่มไปอีกนะครับโดยการมีจุลินทรีย์เดิมนะครับมาผสม เพื่อเร่งปฏิกิริยาก็ตีไข่ให้เข้ากันครับ น่าทานไหมครับเพื่อนๆ <laughs> นี่ครับเพื่อน ได้อาหารเชื้อแล้วครับ ทีนี้นะครับ หนึ่งขวดต่อหนึ่งช้อนทีนี้น้ำอ่ะเพื่อนๆ เราใส่น้ำตอนแรกก็ไม่ดูเนาะน้ำก็เต็มไปหน่อยนะครับ เดี๋ยวเราเอา ของมารองน้ำก่อน ผมจะรินน้ำออกนะครับใส่ใน ที่เราเพาะ พุทราไว้เนาะ เป็นการลดน้ำไปในตัวครับ ก็เหลือช่องว่างไว้หน่อยนะครับ หนึ่งช้อนโต๊ะก็ประมาณนี้เองเพื่อนๆ อันนิดนึงครับ อ่า นี่ครับ เจออาหารแล้ว นี่ปกติอย่างนี้เขาก็ เอาไว้ในแดดเพื่ออันนั้นแล้วนะครับแต่เราเนี่ยนะครับ มีหัวเชื้อเดิมนะครับเป็นหัวเชื้อสังเคราะห์แสงที่เราทำไว้ก่อนหน้านู้นเขาเป็นอยู่นะครับเห็นไหมฮะถ้าเราเก็บไว้ก็สามารถนำไปใช้ได้ยาวๆนะครับเติมเข้าไปหน่อยนึงครับ เพื่อเป็นการเลือกเชื้อ ว่าเราจะเอาเชื้อตัวนี้แหละนะครับ ดังนั้นความแดงของเขาก็จะแดงเร็วขึ้นนะครับ ถ้าเพื่อนๆไม่มี หัวเชื้อสังเคราะห์แสงก็ไม่เป็นไรนะครับทำแค่แบบเมื่อกี้นี้ก็พอได้แล้วนะครับ นี่ครับเรียบร้อยง่ายๆนะครับมา เรามาทำกันครับ น้ำก็เยอะเกิน ครับเรียบร้อยเพื่อนๆหนึ่งขวดต่อหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับแล้วก็ใส่สังเคราะห์แสงหยดลงไปด้วยนะครับเห็นไหมครับมันก็จะมีสีแดงขึ้นมาบ้างแล้วนะครับดังนั้นนะครับจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงที่เราใส่เพิ่มไปเนี่ยเขาก็จะไปกินอาหารในขวดนี้นะครับแล้วก็จะเพิ่มความแดงได้เร็วขึ้นนะครับรอบนี้เนี่ยไม่มีสูตรพิสดารแปลกออกไปแล้วนะครับทำตามสูตรเดิมๆเนาะหากเพื่อนๆไม่มีปลาร้านะครับหากเพื่อนๆไม่ใส่น้ำปลาเฉพาะไข่อย่างเดียวก็เป็นแล้วนะครับเนาะถ้าจะเพิ่มสารอาหารให้พืชจะเพิ่มผงชูรสไปหน่อยเพิ่มน้ำปลาไปหน่อยนะครับเพิ่มการหมักดองใส่ปลาร้าไปหน่อยมันก็จะได้สารอาหารที่มันหลากหลายนะครับกับจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงที่มีความแดงเนาะเพื่อนเนาะนะครับวันนี้พาเพื่อนๆมาทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับง่ายๆสไตล์บ้านพันไม้พอเพียงนะ ทำล็อตแรกก่อนนะครับเดี๋ยวล็อตหลังเราทำเพิ่มเติมนะครับเดี๋ยวดูล็อตนี้ก่อนว่าจะแดงมากขนาดไหนนะครับวันนี้ลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับสวัสดีครับ นี่ครับวางตากแดดกระจายให้มัน แดดทั่วถึงนะครับเนาะแล้วเราก็ค่อยมากลับสักวันละครั้งสองครั้งตามโอกาสที่มีเวลานะครับต้องมาพลิกขวดเขาด้วยนะเพื่อเร่งปฏิกิริยานะครับ